สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ 19 เดือน 6 ปี 6 ปี 68 นะครับผม เมื่อวานนี้ ไม่เข้าเลย เมื่อวานนี้ผมให้5กับ6นะครับนะเด่นก็ไม่มา ท้อเลยสูตรเนี่ย ขอโทษขออภัยด้วยจริงๆนะครับสำหรับหวยฮานอยสูตรแยกนอยนะ หวยลาวก็ไม่มานะหวยฮานอยก็ไม่เข้า มาดูของวันนี้นะครับผม ตามกันต่อมา มาเริ่มจากนี่แหละฮานอยกาซาด1กับ9นะครับผม1กับ9เนาะ17 18 15 97 98แล้วก็95นะครับการ16 96 12แล้วก็92ตัวฟันนะครับเป็นเลข1ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับผม17 18 15แล้วก็97ฮานอยแรกนะครับก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็น พิเศษเนาะ พิเศษนะครับวันนี้1กับ9นี่แหละ1กับ9นะครับก็จะมี16 17 14 นะ96 97แล้วก็94กันนะครับ13 93 15แล้วก็92 15 92นะครับ1กับ9 1มา1นะครับก็จะมี16 16 17 14แล้วก็96 16 14 17 96นะครับ <coughs> ฮานอยพิเศษนะครับก็จบไปแล้ว1กับ9เนาะต่อไปก็จะเป็น หวยฮานอยปกตินะครับผม หวยฮานอยปกตินะครับ9กับ1วันนี้มาแน่นอนทุกคน ก็จะมี96นะ96 97นะ93 16 17ตามด้วย13กันนะครับ94 14 92 92 98นอยนี้ผมคิดว่า9นะ ผมคิดว่า9นะก็จะมี96 96 97 93แล้วก็16 96 97 93 16นะครับผม นะขอให้มาแล้วกันสำหรับสูตรแยกนอยวันนี้ สูตรแยกนอยนี่หลุดโอ้โหแบบ หลุดมากี่งวดแล้ว2งวดแล้วทุกคนนะ2งวดแล้วยังไม่มาวันนี้ขอให้มาเนาะต่อไปนะครับก็จะเป็น ต่อไปก็จะเป็น VIP นะ1กับ9นะครับก็จะมี15 16 17 15 16 17 95 96แล้วก็97กันนะครับ18 98 13แล้วก็93 1มา1 1ตัวเน้นก็จะมี15 16 17แล้วก็9 9 9 9 9 7มา97นะครับ หวยฮานอยนะครับสูตรแยกนอยวันนี้ก็1กับ9แล้ว4นอยเลย1กับ9 4นอยเลยเนาะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ตัวเลขนะครับ3ตัวเลขวันนี้ก็จะมี นะตัวเลขวันนี้3ตัวเลขนะ196นะครับพี่ๆเอาตัวเด่น มาจับคู่กับเลข1เลข9แล้วก็เลข6ได้เลยนะ196มีมาแน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ